กลับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับศูนย์รวมรถยุโรปมือ 2 คุณภาพดี 4 King Luxury Car วันนี้ครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยใครนะครับที่กำลังมองหารถบ้านนะครับเลขไมล์น้อยๆนะฮะและคุณภาพดี วันนี้ครับขออนุญาตแนะนำนะฮะให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักกับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ CLA 250 AMG นะครับเป็นโฉมของ Facelift นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโฉมนะครับทั้งภายนอกภายในเพิ่มออปชันเนี่ยมากกว่ารุ่นก่อนๆนะครับพอสมควรเลยนะครับส่วนแรกครับท่านผู้ชมขออนุญาตมาแนะนำบริเวณด้านหน้ากันเลยกันละกัน บริเวณด้านหน้าครับตัวไฟของเขานะครับเป็นไฟแบบตัว LED High Performance นะครับซึ่งตัวนี้อัตราในการกินไฟมันจะลดลงกว่าเดิมนะครับแต่ว่าเป็นการเพิ่มแสงสว่างนะครับให้ได้มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงครับกระจังหน้าฮะก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะฮะสีเงินครับเพิ่มความหรูหรานะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับเพิ่มความเท่มากยิ่งขึ้น รวมถึงครับมีการปรับเปลี่ยนช่องลมนะฮะมีความสวยงาม มีความเหมาะสมกับการใช้งานในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นครับครับท่านผู้ชมครับบริเวณด้านข้างนะครับเส้นโค้งเส้นเว้านะครับของเจ้าตัว CLA 250 AMG โฉม Facelift คันนี้นะท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะฮะเขาจะมีเส้นเว้าเส้นโค้งที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันนะครับทำให้ตัวรถเองเนี่ยมีความสวยงาม มีความโฉบเฉี่ยวนะครับมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะทำให้เจ้าตัวรถเนี่ยส่งเสริมเรื่องของความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะรวมไปถึงกันชนหน้านะครับกันชนข้างกันชนหลังเนี่ยเป็นในส่วนของตัว AMG ทั้งหมดนะครับแล้วบริเวณตัวหลังคานะครับหลังคาเองเนี่ยเป็นตัว Panoramic นะฮะ Glass Roof นะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วนอกจากนั้นครับท่านผู้ชมสังเกตนะฮะตัวรถนะจะมีความสวยงามมากๆนะครับแล้วตัวล้อของเขาเนี่ยมาด้วยล้อแม็กนะฮะขอบ 18 นะครับแล้วตัวคาลิเปอร์เบรกเนี่ยมีสกรีนนะฮะโลโก้ว่า Mercedes-Benz ครับต่อมานะครับท่านผู้ชมเรามาดูบริเวณฝาท้ายนะครับด้านหลังนะครับของเจ้า Mercedes-Benz นะฮะ CLA นะครับ250 AMG Facelift คันนี้กัน อย่างท่านผู้ชมครับบางท่านเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็ตามครับเวลาเราซื้อของตามห้างสรรพสินค้า บางทีของเยอะของหนักใช่ไหมฮะเจ้าตัวนี้เขามีระบบนะฮะในการช่วยเปิดด้วยนะครับก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วห้องเก็บของห้องเก็บสัมภาระครับท่านผู้ชม ค่อนข้างจะกว้างขวางพอสมควรเลยทีเดียว ที่สำคัญครับสามารถเพิ่มพื้นที่นะครับในการจัดเก็บนะฮะโดยการพับเบาะนะครับบริเวณที่นั่งด้านหลังนะครับได้ทั้งสองข้างนะฮะเป็นแบบ 640 นะครับเพิ่มพื้นที่ในการใช้งาน เพิ่มฟังก์ชันนะครับในการเก็บของได้มากยิ่งขึ้นนะฮะก็สามารถเพิ่มพื้นที่สะดวกสบายนะครับได้มากพอสมควรเลยทีเดียวครับ เรามาดูที่นั่งนะครับภายในตอนหลังกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมครับ คันหลังคันนี้ผมบอกก่อนนะสำหรับคนที่สูงเกิน 175 ขึ้นไปเนี่ยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ เพราะว่าบริเวณตัว headroom เนี่ยอาจจะเล็กสักนิดหนึ่งนะฮะแต่เกิดสูงไม่เกิน 170 ผมว่ากำลังดีเลยนะสำหรับรถคันนี้โอเค ทีนี้วัสดุครับตัวเบาะนะครับที่เขาใช้หุ้มเนี่ยตัวเบาะตัวนี้เป็นตัวเบาะหนังนะครับเบาะหนัง ARTICO นะครับสลับกับผ้าครับเป็นผ้าตัวไมโครไฟเบอร์นะฮะสีเทาดำนะครับแล้วก็เดินตะเข็บนะฮะด้วยด้ายสีแดงนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญครับตัวนี้มี ambient light ด้วยนะครับ ambient light สีแดงนะฮะอยู่บริเวณนี้นะครับ ambient light คันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 16 สีด้วยกันนะครับแล้วฟังก์ชันด้านหลังครับก็มีที่วางแขนนะครับมีแก้วน้ำนะครับแล้วก็มีตัวแอร์นะครับด้านหลังนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะคันนี้แล้วก็จะมีไฟนะครับ โอเค ทีนี้ด้านหลังครับภาพรวมนะฮะก็ยังถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะฮะสำหรับรถคันนี้ครับ บานประตูนะครับท่านผู้ชมถูกออกแบบมานะครับให้อยู่ในรูปลักษณ์ของ frameless นะฮะทั้ง 4 ประตูเลยนะครับเป็นประตูแบบไร้เสานะครับซึ่งเวลาเปิดเนี่ยกระจกจะลดลงนิดหนึ่งนะครับทีนี้ด้านในนะฮะในเรื่องของตัว Memory ตัวเบาะนะครับคันนี้เนี่ยสามารถ Memory ได้ทั้งหมด 3 ตำแหน่งด้วยกันนะครับรวมไปถึงฮะพวงมาลัยครับท่านผู้ชมเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับตามสไตล์ของ AMG เขาอยู่แล้วนะฮะเป็นพวงมาลัยนะครับหนังนะครับแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดง เพิ่มความหรูหราเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมฮะอันดับแรกเนี่ยอยากให้ดูในเรื่องของความสดความใหม่นะครับของเจ้าตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัว CLA 250 นะครับ AMG Facelift คันนี้นะครับสังเกตจุด mark นะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมจุด mark ให้เห็นชัดๆ จุด mark นะครับที่มีการ mark จากโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบทุกจุดนะครับจุดที่มีการแต้มสีไว้นะครับเพื่อเป็นจุดสังเกตว่ารถคันนี้นะครับตัวน็อตเนี่ยไม่เคยมีการขยับนะตัวรถเนี่ยไม่เคยมีการถอดชิ้นส่วนนะครับเอามาทำสีใหม่นะครับเพื่อเป็นหลักประกันว่ารถคันนี้ครับยังเป็นสภาพเดิมๆออกจากโรงงานนะครับตั้งแต่วันแรกนะฮะมีความสดใหม่นะครับคงสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิมเลยนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับเครื่องยนต์ของเจ้าตัว CLA 250 AMG Facelift คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะฮะ 2.0 ลิตรนะครับเทอร์โบนะครับให้กำลังสูงสุดถึง 211 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดที่ 350 นิวตันเมตรนะครับท่านผู้ชมนะฮะทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ 7G DCT 7 จังหวะนะฮะส่งกำลังนะครับในการเร่งเนี่ย0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยภายในเวลาแค่ 6.7 วินาทีเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับของเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ CLA นะฮะ250 AMG โฉม Facelift คันนี้กันบ้างดีกว่า อันดับแรกครับในเรื่องของการ start นะครับไม่ต้องใช้กุญแจไขแล้วนะฮะตัวนี้เป็นตัวระบบ Push Start นะครับกดปุ่มนะฮะเบาๆเพียงครั้งเดียวนะครับรถก็สามารถ start ได้เลยนะฮะเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานกันนะครับเจ้าตัวพวงมาลัยนะท่านผู้ชมเป็นพวงมาลัยแบบ AMG นะฮะรองรับในเรื่องของตัวฟังก์ชันในการรับโทรศัพท์นะฮะในการเพิ่มเสียงนะครับในการลดเสียงนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นตัวแบบpaddle shift ด้วยนะครับที่สำคัญฮะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำหลังคากันบ้างดีกว่า หลังคาคันนี้นะครับสามารถปรับได้นะครับเปิดได้นะครับกดครั้งแรกเนี่ยเป็นการเปิดม่านนะฮะม่านพรางแสงเอาไว้ก่อนสามารถเป็นการช่วยเพิ่มแสงในตัวรถนะครับมากยิ่งขึ้น และถ้าเกิดว่าเรามีการเปิดสวิตช์นะครับครั้งที่2เนี่ยก็จะเป็นการเปิดเจ้าตัวบานกระจกนะฮะบานใหญ่เนี่ยเต็มพื้นที่ออกมานะครับเพื่อเป็นการเพิ่มในเรื่องของตัวอากาศบริสุทธิ์นะครับเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นได้อีกเช่นเดียวกันนะครับทีนี้วัสดุในการตกแต่งครับท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าตัววัสดุอลูมิเนียมนะครับเพิ่มความสวยงามนะฮะเพิ่มความโฉบเฉี่ยวนะครับเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความหรูหรานะครับให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยกัน ส่วนหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ Command ตัวใหม่นะครับกว้างถึง 8 นิ้วด้วยกันนะฮะแน่นอนฮะฟังก์ชันครับจัดเต็มเนี่ยมาในสไตล์ของเจ้าตัว Mercedes-Benz แน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนฟังก์ชันของตัวปุ่มต่างๆนะฮะตัวแอร์เนี่ยสามารถปรับได้นะครับซ้ายขวานะตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์แบบอิสระนะครับแยกซ้ายแยกขวาได้นะฮะโอเคบางคนนะฮะตัวนี้ ตัวหน้าจอนะฮะสามารถรองรับในเรื่องของตัวฟังก์ชันนะครับของตัว Apple CarPlay ได้ด้วย บางคนบอกเอ๊ะแล้วฉันไม่ได้ใช้ Apple นะฮะใช้ Android รองรับได้ไหมได้นะครับ Android เองก็สามารถเชื่อมต่อนะฮะในการรับโทรศัพท์ในการฟังเพลงได้เช่นเดียวกัน นะครับทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะหัวใจสำคัญของคันนี้เลยฮะท่านผู้ชม ขออนุญาตให้ดูไมล์นิดหนึ่งคันนี้ครับท่านผู้ชมไมล์น้อยมากๆ ไมล์คันนี้เป็นไมล์แท้ๆเลยนะครับไมล์เนี่ยแค่เพียง 7,585 เท่านั้นครับ เลขไมล์น้อยมากนะฮะที่สำคัญนะช่วงถ้าสังเกตนะฮะภายในห้องโดยสารภายในคนขับเนี่ยสังเกตฮะเบาะครับแล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างจะกริบมากๆ เพราะคันนี้ครับเจ้าของเดิมเนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ ซื้อมาเนี่ยเน้นจอดเป็นหลัก ใครที่ได้คันนี้ไปครับเปรียบเสมือนได้น้องๆ ป้ายแดงไปครอบครองเลยทีเดียวนะครับแล้วท่านผู้ชมฮะฝากสั้นๆนิดนึงนะฮะท่านใดเองนะครับที่กำลังมองหารถบ้านนะครับรถสวยๆคุณภาพดีเลขไมล์น้อยๆนะฮะและการันตีว่าเป็นไมล์แท้นะครับและสภาพสวยๆทุกคันครับอย่าลืมฮะนึกถึง 4 King Luxury Car ของเรา ช่องทางการติดต่อครับเช่นเดิมฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับเป็น YouTube นะฮะเป็น IG หรือ TikTok นะครับ search คำว่า 4 King Luxury Car ติดต่อเราได้ทุกช่องทาง หรือนะครับต้องการสอบถามข้อมูลนะครับติดต่อที่ฝ่ายขายเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับเบอร์ติดต่อฝ่ายขายของเรานะครับเบอร์โทร 092 256 8856 ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะจดให้ทันนะครับเบอร์ 092 นะครับ 256 8856 ติดต่อเราได้ตลอดเวลาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ